ต้นกล้าหอมแบ่งนะครับ อายุ 4 คืนแล้วครับ คืนที่ 4 เช้านี้เป็นวันที่ 5 นะครับ สำหรับสมาชิกพี่ๆเพื่อนๆท่านใดนะครับ อยากปลูกหอมนะครับ แต่มีปัญหาเรื่องหอมไม่งอกนะครับ หรือว่าขี้เกียจปักนะครับ ดูสูตรนี้ครับผม อันนี้คือรากเขาลงเองนะครับ เราก็ไม่ได้ปักนะครับผม 5 วันนะครับ 4 คืน วันที่ 5 นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ย วิธีการเพาะนะครับ ก็ใช้วิธีการเพาะเหมือนต้นอ่อนทานตะวันนะครับ โดยการเอาเมล็ดวางลงบนแผ่นฟองน้ำนะครับ หลังจากที่เรานวดแผ่นฟองน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ หาแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดหรือแผ่นอะไรก็ได้ที่แข็งๆนะครับ มาวางปิดทับนะครับ แล้วก็หาอะไรที่มีน้ำหนักมาวางทับอีกทีหนึ่งนะครับผม ปิดไว้นะครับ 3 คืนนะครับ แล้วก็เปิดออกมานะครับ เหมือนที่ผมอัพให้ดูเมื่อวานนี้นะครับ นี่คือต้นหอม 4 คืนนะครับ อัตราการงอกคือถ้าจะบอกว่า 100% เนี่ยจะให้เท่าไหร่ดีนะครับผม